สวัสดีครับ สวัสดี FC นะครับก็พบกับผมเปิร์นบึงนะครับ นี่ โอเคนะครับ วันนี้มีเหรียญ หลวงพ่อโสธรนะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อโสธร เป็นเหรียญเงินลงถมนะครับ ปี09นะครับ ปี09นะครับ ปี09เงินลงถมนะครับ เป็นเหรียญ นี่เงินลงถมนะครับ น่าจะเป็นรุ่นแรกนะครับ ปี09นะครับ เงินลงถมนะครับ ปีก่อนหน้านี้ ก่อน09ก่อน09ไม่มีนะครับ ก่อน09เงินลงถมไม่น่ามี แต่จะมีเงินลงยาแค่นั้นเองนะครับ แต่ว่าปี09จะเป็นเงินลงถมนะครับ ไม่เหมือนกันนะครับ กับเงินลงยานะครับ ลงถมกับลงยาไม่เหมือนกันนะครับ นี่ลงถมจะพื้นตรงนี้จะเป็นดำๆนะครับ ดำๆนะครับ ส่วนลงยาจะเป็นสีเขียวสีแดงสีอะไรนะครับ ไม่แน่ใจว่าก่อนปี09มีหรือเปล่านะครับ ไม่แน่ใจนะครับ อาจจะมี นะครับ ไม่แน่ใจนะครับ แต่ว่าถือว่าเป็นปีลึกแล้วกันนะครับ ปี09นะครับ เงินลงถมนะครับ หลวงพ่อโสธรนะครับ รุ่นนี้จะมีอยู่3หน้านะครับ มี3หน้านะครับ มีหน้า ใหญ่ หน้าใหญ่ก็เรียกตุ๊กตาใหญ่นะครับ แล้วก็ หน้ากลางนะครับ แล้วก็หน้าเล็กแบบนี้นะครับ อันนี้เป็นหน้าเล็กนะครับ หน้าเล็กนะครับ แบบนี้นะครับ หน้าเล็กจะเป็นแบบนี้ ส่วนขนาดขององค์พระนะครับ ขนาดขององค์พระ มีขนาดเดียวนะครับ คือขนาดเท่ากันหมดนะครับ เท่ากันหมด จะต่างกันแค่ตรง หน้าใหญ่ หน้า กลาง แล้วก็หน้าเล็กนะครับ ถ้าหน้าใหญ่ก็จะเรียกตุ๊กตาใหญ่นะครับ นี่ต่างกันแค่นี้เองนะครับ ส่วนขนาดเหรียญเท่ากันนะครับ ลงยาแบบเดียวกันทั้งหมดนะครับ แบบนี้ ไม่ลงยานะครับ ลงถมนะครับ ลงถมแบบเดียวกันนะครับ <coughs> นี่แบบนี้นะครับ จะเป็นเหรียญกลมแบบนี้นะครับ เหรียญจะมีขนาดค่อนข้างที่จะบางนะครับ บางมากนะครับ บางมากนะครับ แล้วก็ด้านหลังก็จะมีระบุพ.ศ.ด้วยนะครับพ.ศ. 09นะครับ 2509นะครับ แบบนี้นะครับ ก็ตอนนี้ก็เล่นกันอยู่หลักพันพันต้นนะครับ พันต้นนะครับ แต่ถ้าแพงที่สุดก็จะเป็นหน้าตุ๊กตาใหญ่นะครับ หน้าใหญ่ แล้วก็ไล่ลงมานะครับ หน้ากลางแล้วก็หน้าเล็ก ราคาก็จะลดหลั่นกันลงมานะครับ หน้าเล็กก็อยู่หลักพันต้น ถ้า หน้าใหญ่ก็จะอยู่ ถ้าสวยๆนะครับ ก็อยู่หลักพันกลางๆนะครับ ส่วนกลางหน้ากลางก็จะอยู่หลักพันต้นเหมือนกันนะครับ ขึ้นอยู่ที่ความสวยนะครับ ขึ้นอยู่ที่ความสวยทั้งหมดนะครับ ถ้าลงยาแล้วองค์พระสมบูรณ์นะครับ สวยสมบูรณ์ก็จะมีราคาแพงนะครับ ตรงนี้ก็ตรงคิ้วก็หายไปคิ้วหนึ่งนะครับ ก็ทำให้ขาดความสวยงามไปนะครับ แต่ก็ถือว่าสวยนะครับ เหรียญแบบนี้นะครับ วิธีการดูนะวิธีการดูเหรียญนี้ก็ ต้องจำใบหน้าให้ได้นะครับจำใบหน้าให้ได้ลักษณะนะครับ ลักษณะใบหน้านะครับแล้วก็ลักษณะของเหรียญให้ได้นะครับเพราะว่า3พิมพ์จะไม่เหมือนกันนะครับ องค์พระจะไม่เหมือนกันนะครับ ลักษณะใบหน้าก็จะไม่เหมือนกันนะครับก็จำใบหน้าให้ได้นะครับจำใบหน้าให้ได้ นะครับ แล้วก็ ลักษณะลงถมแบบนี้ต้องเก่าแบบนี้นะครับ ลงถมจะเป็นสีดำเก่าแบบนี้นะครับ ส่วนด้านหลังนะครับด้านหลังนี่ ด้านหลังก็จะนี่ระบุพศแบบนี้นะครับ ที่เจอเป็นเก๋ก็จะเป็นพิมพ์ตุ๊กตาใหญ่นะครับพิมพ์หน้าใหญ่จะมีเก๋นะครับ เก๋องค์พระนี่จะใหญ่กว่า เหรียญนี้นะครับองค์พระจะใหญ่กว่า นะครับแล้วก็ตัวเลขตรงนี้จะไม่เหมือนกันนะครับตัวเลขเนี่ย จะแตกต่างกันนิดหน่อยนะครับ แล้วก็ด้านหน้าก็จะแตกต่างกันนะครับใบหน้าก็จะแตกต่างกันส่วนพิมพ์เล็กแบบนี้ผมยังไม่เคยเห็นเก๊นะครับ พิมพ์เล็กไม่เคยเห็นเก๊แบบนี้ แท้อย่างเดียวนะครับ ผมยังไม่เคยเห็นเก๊ ก็เป็นของดีน่าใช้นะครับ พระปีลึกด้วยนะครับพ.ศธรปี09เป็นปีลึกด้วยนะครับนี่แบบนี้นะครับ นี่ ของดีปีลึกนะครับแบบนี้นะครับ เหรียญนี้ก็ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์นะครับ แต่ขาดที่ตรงคิ้วของหลวงพ่อหายไปคิ้วหนึ่งแค่นั้นเองนะครับ ถ้างั้นก็สวยนะครับ หายากอยู่นะครับการหายากนิดนึงนะครับ หาสวยๆยากนะครับ แบบนี้นะครับ เขาเรียกลงถมนะครับ เหรียญมีรอยเจาะปิ้นออกมานิดนึงนะครับแบบนี้ นี่ ตัวเลขนะครับ แบบนี้นะครับ ระบุไว้ปี09นะครับ นี่ สังเกตตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นจุดกลมๆนะครับจุดกลม ตรงนี้จะเป็นสี่เหลี่ยมนะครับ จุดกลมแล้วก็จะเป็นจุดสี่เหลี่ยมนะครับด้านหลังนะครับ แล้วก็ในเลข9เนี่ยส่วนมากจะมีแหลมๆในนี้นะครับ จะมีเส้นในเลข9ตรงนี้นะครับ บางเหรียญก็อาจจะไม่มีนะครับอาจจะไม่ติดนะครับ แต่ที่เจอส่วนมากก็จะมีนะครับ นี่ โอเคนะครับ ส่วนตัวตัด ด้านข้างเขาคล้ายเขาตะไบนะครับ เขาตัดแล้วเขาตะไบเก็บรายละเอียดอีกทีหนึ่งนะครับ เนี่ยจะเป็นรอยตะไบนะครับ คล้ายๆตัดแล้วตะไบอีกทีหนึ่งนะครับตะไบเก็บรายละเอียด จะมีรอยตะไบรอบเหรียญนะครับ เหรียญขนาดค่อนข้างบางนะครับแล้วก็เนี่ยจะมีรอยตะไบขอบเหรียญนะครับ ก็จะตะไบ รอบเหรียญเลยนะครับ ก็ยังไม่แพงนะครับผมว่าเป็นของดีราคาถูกนะครับรุ่นนี้นะครับ ก็เหมาะสำหรับใครที่ ต้องการหลวงพ่อโสธรแล้วก็ เอาไปใช้นะครับพุทธคุณนะครับก็ เหรียญรุ่นนี้น่าจะตอบโจทย์นะครับตอบโจทย์ได้ดีนะครับเพราะว่าเป็นพระปีลึกด้วยแล้วก็ราคาก็ไม่แพงนะครับไม่แพงนะครับ น่าใช้นะครับน่าใช้ โอเคนะครับก็วันนี้ก็ ฝากไว้แค่นี้นะครับก็ช่วงนี้นะครับโรคระบาดมานะครับ ก็ใครที่ออกนอกบ้านก็อย่าลืมหน้ากากนะครับแมสนะครับป้องกันตัวเองแล้วก็ รับผิดชอบต่อสังคมด้วยนะครับก็ แล้วกลับมาเจอกับผมใหม่นะครับ ในคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับ